ทำไม
มึงรู้ไหมเนี่ยกูได้เท่าไหร่
เออได้เท่าไหร่อ่ะ
กูได้พันห้า กูมันไรไส้ ไม่น่าทำก็ทำเท่ากันเสือกได้ไม่เท่ากัน
โอ้โห ไม่ ต่างกันราวฟ้ากับเหวเลยแล้วทำไมถึงได้แค่นั้นน่ะแสดงว่าต้องแอบอู้งานไง
เออ ฮะ โอ้อะไรกูก็อยู่กับมึงตลอดทำตลอด
มึงไม่อู้อยู่แล้วเพราะมึงไม่ใช่คนเหนือ
มา เออกูชอบว่าวอีสานเนี่ย
แล้วทำไมนี่นี่แต่ว่ามีวิธีนะ ถ้าอยากได้มากกว่าพันห้านะ
ทำไม
หน้าแกต้องยาวประมาณสักคืบ มีสี่พันห้าแน่
เราไปทำมาก็วนมาเรื่องแม่กูอีกแก
ก็จริงๆเราเล่นนะ
โอ้ เคยคิดมากหรอก กูแต่กูน้อยใจเนี่ยพันห้าจริงๆนะ
เออเออ แต่ถ้าเก็บไว้เยอะๆเนี่ยมันก็เยอะเองแหละ
ไอ้ราชัน
เราจะหมด
ผมนำหน้า อะไรอะไรไม่ยอมรับผิด ทำอะไรเนี่ย ไม่คิดเลยราชันมาทำสันดานเจ้าชู้ มาทำผิดคิดตบสู่ให้คนเขารู้ กระชอน เราเฝ้า
ได้เลย
ถนอมกล่อมเกลี้ยงเฝ้า ชุบเลี้ยงทุกมือทำตัวเป็นสัตว์ หน้าซื่อ มีความดื้อ
อะไรอ่ะ
โลกตอน
เรื่องอะไร
สติก็พร่อง สมองก็วายที่แท้ก็ควายเท้าอ่อน เจ็บใจนะนั่นสิไหมคะ มีหน้าซื่ออีก ไม่ฟังคำของราชบุตรหรือยังไง
ราชบุตรของบ่าวใครทำให้ เราร้อนรุม
ยังมีหน้ามาถามอีก
ราชันเมืองมา จนมุม
มาถามอีก
ที่ข้าเลยคุมสั่งสอน
จัดการ
องค์ราชบุตร สุดจะตาหรือกินยา ผิดซอง
แน่ยังมีหน้ามาพูดอีก
หรือโรคหัวใจ ขันคง จึงได้มองขอนคอนมา ว่าปล้ำผู้หญิง มีความจริง ที่ไหน
จะมาแก้ตัวอีก แก้ตัวอีก
นางข้าหลวง วังใน ไม่มีใคร วิ่งตอน องค์ราชบุตร ไม่หยุดปาก ด่าทุกฉาก
อ๋อ
ทุกตอน
มีหน้ามาเถียงอีกเหรอ พี่ก็ยังไม่ยอมรับผิด ราชัน
เฮ้ย
เจ้ารู้ตัวหรือเปล่า
เฮ้ย
ว่าเจ้ามีโทษผิด
มึงได้มึงได้เงินเดือนเท่าไหร่แน่เนี่ย
ไม่รู้อ่ะเก้าพันห้ามั้ง
กูว่าจะหมื่นหนึ่งแล้ว
แบ่งไปบ้างไหมล่ะ
ไม่เอาอะ
หน้าด้าน หน้าไม่อาย มาไล่ปล้ำนางข้าหลวงอัญชลี ไม่มีความเกรงใจกันบ้างเลยหรือไงใช่ มองยึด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 
อัญชลีไหนวะ
ไม่รู้
อะไร จะ
หยุดไม่ต้องพูด หยุดแล้วนั่งฟัง ฟังนะ ทำตัวแบบนี้เนี่ยหน้าด้านหน้าไม่อายไม่มีสมองคิด โธ่เอ้ย เราเห็นเจ้าครั้งแรกเลยเราก็นึกว่าเจ้าเป็นช้างเผือกงาเนียมที่เกิดขึ้นในป่าใหญ่ โธ่เอ้ย จะเป็นได้ยังไงล่ะช้างเผือก อย่างเจ้า มันก็เป็นได้ก็เพียงแค่ควายบ้านนอกเท่านั้นแหละ หยุดไม่ต้องพูด ฟังนั่งฟังฟังด้วยมึงจำได้ไหมท่าเนี้ยมึงโดนใครชี้จำจำไม่ดีอ๋อใช่สิ
คุณไหมล่ะภาพคุณไหมล่ะ
เห็นครั้งแรก ดูมีค่า เหมือนเพชรนิลจินดา ที่ผู้คนเข้ามาประดับบนเรือนแหวน โธ่เอ้ยไอ้ราชัน จะบอกเลยให้รู้เอาไว้ ว่าตัวเจ้าน่ะมันก็มีค่าเพียงแค่ก้อนกรวดก้อนทรายให้คนเขาเหยียบเล่นเท่านั้นแหละ หยุด ไม่ต้องพูดเถียงเถียงจิ๊ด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 
เอา เอา
อ๋อ
เออนะ
ใช่สิ ที่พูดไปน่ะ มันคงไม่ซึมเข้าสมองหรอกไอ้ราชัน เพราะมึงน่ะมันโง่เง่ามันโง่เง่าไม่มีความเกรงอกเกรงใจ มันจะไปจำอะไร ด่าไปมันก็ไม่จำใช่ไหมคะเพราะว่ามึงน่ะมันไม่มีพ่อแม่สั่งสอน
ผมราชบุตร ด่าถึงพ่อถึงแม่เลยเหรอ
อุ้ยไปว่ามันกูกับมันก็พ่อแม่เดียวกันนี่หว่า
กำลังจะว่าเชียวจะทะเลาะกันเองพ่อแม่เดียวกันนะ
ทำไม
อ๋อ
เอาแล้วแล้วเอาที่เอา
ใช่สิ
คนรักอยู่ไหนลูกทะเลาะกันแล้ว
คุณเชียง นี่มึงมีความสุขมากไหมเนี่ย มีกระดิกหางเลยเหมือนแม่มึงเลยเนี่ย ลุกขึ้นดีๆมาเรื่องแล้วเนี่ย
กูเพลินกูอะ
อ๋อใช่สิ ใช่สิ
อืม
ไอ้ราชันน่ะมันเป็นไม่ได้หรอก ช้างเผือกงาเดียวในป่าเขา
รู้ก็ดี
มันเป็นได้ ก็แค่ไอ้ควายบ้านนอก แต่ว่าไอ้ควายตัวนี้เนี่ยมันยังซื่อสัตย์ต่อเจ้าของของมัน
ยังกล้าพูด
เจ้าของของมันน่ะสิกลับไม่รู้คุณค่าเมื่อยามดีก็ใช้เมื่อยามป่วยไข้ก็ไม่รักษา แล้วมันจะมีประโยชน์อะไร อ๋อ ใช่สิ
ใช่ไหมล่ะ
ไอ้ราชันมันเป็นไม่ได้หรอกเพชรนิลจินดาที่มีค่า มันเป็นได้ก็แค่ก้อนกรวดก้อนทรายที่คนก็เดินเหยียบย่ำเล่นเท่านั้น
รู้ก็ดี
แต่ไอ้ก้อนกรวดก้อนทรายเม็ดนี้เนี่ย ถ้าอยู่กับคน ที่เขารู้จักคุณค่า เขายังนำมารวบรวมปฏิสังขรณ์สร้างวัดวาอาราม
ถามว่า
สร้างบ้านเรือนที่อยู่อาศัยได้ แต่มันจะมีประโยชน์อะไร ก็ในเมื่อไอ้ก้อนกรวดก้อนทรายเม็ดนี้เนี่ย มันตกอยู่ในมือ ของวานอน
ว่านอน มึงว่าใคร ว่าใคร มันมันว่าว่านอนว่านอนคืออะไรคืออะไรบอกมาคืออะไร
ลิง
มึงเหมือนลิงตรงไหนเนี่ยเหมือนตรงไหน
หูมึงกลายมา
ทั้งตัวเลย
อืมว่ากูเป็นลิงเหรอมึงว่าใคร
อีแบเหมือน
ไอ้แบ๊กมึงว่าใคร ฮะ
อ้าว
ทำไม
ว่าใคร
เรียก
อย่าคิดว่าเป็นพี่แล้วจะว่าไม่ได้นะ
เดี๋ยวก็
ว่าไงทำไมเหรอราชบุตรว่าเป็นลิงไม่ได้เหรอ
ว่า
ไม่ได้
มันเจ็บมากเลยเหรอโถ่ อีลิง
โอ้ย
อืมอืมอืม
มึงได้มึงได้เงินเดือนเท่าไหร่แน่
เนี่ย ว่ากูนะอืม
มึงได้เท่าไหร่แน่
มึงแบ่งกูไปบ้างไหมล่ะ
ไม่เอารับบ่อยจัง
เหมือนไม่ได้อยู่โรงลิเกเหมือนอยู่บ้านว่ะ
อยู่บ้านประตูห้องชนกันนะเปิดว่างบ้างนะ
กูเคย เออกูเคยเห็นแบบนี้
ว่าว่าว่าเขาว่าอยู่ดีร้องไห้แทบเลย
ก็กูซ่าสู้มันไม่ได้อ่ะ ถามอะไร เดี๋ยวไล่ออก
กูก็เห็น
อ๋อใช่สิ ผมราชบุตร ถามสักคำ รู้จักหาดไกลน้ำไหม
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักก็ดี จะได้บอกให้รู้เพื่อเป็นทานสติปัญญาของคนบางคน ห่านไกลน้ำมันหมายความว่ามีห่านอยู่ฝูงหนึ่งห่านทุกตัวเนี่ยก็ลงไปเล่นน้ำกันหมดแล้วแต่มีห่านอยู่ตัวเดียว ที่มันไม่ลงไปเล่นน้ำเพราะอะไรรู้ไหมรู้ไหม
ไม่รู้
ก็เพราะว่ามันน่ะ คิดว่ามันน่ะ มีขนที่สะอาดเงางาม ดูดี ดูปากสวย ปากบางเป็นรางหมู
มึงว่าใครวะ
ตาโตเป็นไข่ห่าน
บางยังไงวะหลังผม
มึงว่าใครวะ
หูกลางอย่างเรือสำเภา แม่คุณก็น่าออกทะเลนะ
ว่าใคร
อะไร
มึงว่าใคร มึงว่าใครมึงว่าใคร
ทำไมทำไมอ่ะ
ว่าเหรอว่าเหรอ
เฮ้ย
ว่าเหรอฮะ
เฮ้ย เฮ้ย
จำได้ไหมท่าเนี้ยจำได้ไหม
อย่ามา นี่ต้นฉบับต้องกูนี่
เออมึงโดนบ่อยกูรู้
ไม่มาเล่นกันใหญ่ใช่นะ มึงเนี่ยนะ แล้วกู
ว่าใคร
กูขี้ฟ้องซะด้วย จะเอาไง
ชอบเอาตัวรอด
ฟ้องไปเลยกูลูกพ่อ
ใช่กูเชื่อปากแตกเหมือนกันเนี่ย
ไอ้ใครอัดคลิปไว้มั่งวะ
ว่าใครว่า
ว่าราชบุตรนะทำไมแค่นี้ว่าไม่ได้ล่ะ
ไม่ได้
โถ่ยห่านไกลน้ำ
เดี๋ยวเว้ยเดี๋ยวเว้ย
ยังไม่ตบเว้ย
เดี๋ยวเว้ย
เหรอ
ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
มึงแค่เงื้อแค่เงื้อ
โดนไปสี่ทีชาแล้วเนี่ย
เฮ้ยกลัว กลัวเหรอ
ผมไม่กลัว
กลัวเหรอไม่กลัวไม่ไม่กลัว
เฮ้ย
ไม่กลัว
จะบ้าแล้วนะ
ทีที่ห้าแล้ว
จะบ้าแล้วนะ
ไม่มาไม่มา
หกแล้วล่ะ ช่วยนับให้
อะไรนั่นเหรอ ตบเอาตบเอา เจ็บตัวฆ่าตัวก็ไม่ได้ ไม่เล่นแล้ว
อ้าวค่าค่าตัวไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
อ้าว อ้าว
หมายถึงกูเนี่ยไม่ได้
กูก็ใจร้อน
ที่สุดเลยนุ่งเนี่ย ไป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 เล่นกูไม่เล่นแล้ว
อ้าว
ไม่เล่นทำไม
มึงเฮ้ย
มึงไม่เล่นไง
แหม
เอาป้ายออกเลยป้ายสอนรามออกไปเลย
เฮ้ย
เอาไป
อย่าทำอย่างนั้นสิ
เอามาไม่เล่นอ่ะ
รถพี่ยังผ่อนไม่หมด เอาป้าย
เฮ้ยคุณเชียง ดูที่ปากปกติวะ
ปกติดีครับ
เออ
พี่แบงค์รออยู่แล้ว เล่นดิแบงค์
ตบเอาตบเอามึงไปเป็นพระเอกเลยไปไม่เล่นแล้ว
ผมก็ดุ แบงค์
อะไรตบจริงอะไรขนาดนั้นเนี่ยกูก็เจ็บจริงมาดิ
ตบจริงก็จะเจ็บจริงนะที่คนเขาจะได้สงสาร
มันนึกว่าจะตบแค่สองที มาเป็นชุดเลยบ้าบอ
ต้องใส่ชุดยังไม่ใส่ชุดกระโปรงดิ มึงก็เล่นหน่อยดิพี่น้องกัน
ช่วยตบมันที
อ่ะ ไม่เอา
ไปเป็นพระเอกเลยไปไปไปเป็นพระเอกเลย
สี่พันห้าอย่างเดิมดีแล้ว มึงจะเล่นเร็วมึงก็เล่นซะหน่อยแหมทำเป็นเครียดว่ะคนดูไม่ได้สงสารนะเออ
ตบอะไรนักหนาเนี่ย
ไม่เล่นไง
มึงเล่นเองมึงไปเล่นกับน้ำเพชรนู่นไป
มาโถ
ไปเป็นพระเอกเลย
ดูพี่ ให้โดนถีบหน้าโดยพี่ก็ไม่หยุดเล่น อ๋อใช่สิเว้ย มึงบ้าไงใครเอาน้ำเพชรมา
อะไร
น้ำเพชร
เอ้ยน้ำเพชรไม่ต้องล็อกอย่างมึงนี่ก็กูนี่
อยากเล่นใช่ไหม
อยากเป็นน้ำเพชรมานาน
อืม อ๋อใช่ดิ <laughs> ราชบุตร ถามจริง รู้จักห่านไกลน้ำไหม ถ้าไม่รู้ก็บอกฉันจะเล่าให้ฟังว่าห่านไกลน้ำเป็นยังไง ห่านไกลน้ำเนี่ย มันมีเป็ด เป็ดหรือห่าน
อ่า
กูก็พูดอยู่ห่านไกลน้ำจะไปเป็ด มีห่านอยู่ฝูงหนึ่งมันลงไปเล่นน้ำแต่มีอยู่ตัวหนึ่งเนี่ยมันไม่ลงไปเล่นน้ำมันเป็นไร มันไม่ยอมลงไปเล่นน้ำเพราะมันคิดว่ามันสวยที่สุด เป็นเป็ดเป็นไก่ มึงเป็นอะไรมึงเนี่ย
แค่ขี้เล็บ
แค่ขี้เล็บอายว่างั้น
อาย
ผมผมผมว่า เราสองคนพอเท่านี้เถอะครับ
เอาไหมอ่ะยังเป็นน้ำเพชรอยู่เลยอ่ะ
เกรงใจคนที่ยืนดูครับ
เกรงใจทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเขาจะ เสียเสีย เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะกลับซะก่อน แบงค์เล่นเถอะ
มึงจะเล่นไหม
ทำไม
เล่นกันเถอะ
ไปไม่รอดแล้วพระพระนางอ่ะ
ไม่รอดไม่รอด
ไม่รอดหรอกไม่รอดสองคนไม่รอด
แค่มึงบอกให้กูเล่นก็ไม่
เล่นต่อเถอะเพราะตอนนี้มันผ่อนรถพี่ผ่อนผัวอยู่
เออ
ยังผ่อนไม่หมด
มึงไปดาวมาจากไหนวะเนี่ย
ช่วยหน่อยเถอะสงสารคนแก่เถอะ
เออเล่นก็ องค์ราชบุตร
ทำไม
ราชันก็มีหัวใจเหมือนกัน องค์ราชบุตรด่าว่าตบตีราชัน ราชันทนได้ และราชันก็ยอมรับได้ แต่มาวันนี้ องค์ราชบุตรอัญเชิญ ว่าราชัน ถึงพ่อถึงแม่ ราชันบอกไว้ตรงนี้เลย ว่าราชันน่ะทนไม่ได้ และขอบอกให้ทุกคนรู้ไว้ด้วย ว่าพ่อแม่ของราชัน
ใช่ได้ไงวะ
ไม่ใช่เพื่อนเล่นของคนอื่น
ใช่โดยเฉพาะแม่มันเนี่ยใครก็ห้ามเล่น เพราะมันจะเก็บไว้พ่อมันเล่นคนเดียว
ราชบุตร ถามสักคำ แน่หรือเปล่าเนี่ย
ก็แน่สิวะ
ถ้าแน่จริง ดาบที่มือ จับมัน มาตัดหัวกระหม่อมฉันไปได้เลยพี่ค่ะ
โอ้ยโอ้ย มึงท้าใคร
ท้าราชบุตรไง
กูถามว่ามึงท้าใคร
ก็ท้าราชบุตร
ได้ ในเมื่อมึงอยากลองของนั่นแหละก็อย่านึกว่ากูไม่กล้า ปากดีนะอย่าอยู่เลยตายเถอะมึง
นะ
มาเลยครับเจ้าพิชิต ทุกคนในสถานที่นี้ จงอยู่ในความสงบ คนอื่นเราไม่ต้องการ ต้องการเพียงชีวิตเดียว นั่นคือราชบุตรอัญเชิญ
เฮ้ย เฮ้ย ไป มึงออกออกไปออกไปจากชีวิตกู
อยู่ไหนวะ
เอ๊ะ
ช่วยด้วย
ลงมา
ช่วยด้วยดิ ช่วยด้วยช่วยหน่อยนะ
อะ
ช่วยหน่อย
อะไร เมื่อกี้ยังเก่งอยู่เลย
เฮ้ยรู้เนี่ยนางตุ๊กแกมันจะข้ามไปแดกแล้ว ช่วยด้วย
อย่าบ้าเหรอแต่มันพ่อเขา
ช่วยด้วยฉัน ช่วยด้วยดิ
ลงมา
เนี่ย
ทำไมอ่ะเก่งมากไม่ใช่เหรอไปสู้สิ
เคยสู้
หยิบดาบนู่นหยิบดาบไปสู้กับเขาเลย
มาเลย
เคยสู้แล้วสู้มันไม่ได้ สู้ไม่ได้เออช่วยหน่อยนะ
ท่านเป็นใครกัน
เป็นราชบุตรฝ่ายซ้าย มันเป็นของข้าเสด็จพ่อนี่มันก็คิดจะชิงบัลลังก์ด้วย
มาทำอะไร
เราเองมีนามว่าราชบุตรพิชิตต้องการมาฆ่าอัญเชิญ
จะมาฆ่าอัญเชิญเหรอ
เออ
เอาสิมาฆ่าเลย
เฮ้ย
ไม่เกี่ยวอยู่แล้ว
ไม่เกี่ยวนะ
ช่วย
ลงมา
ไม่ร้องเออพี่เหนือ
อย่าทำนิสัยแบบนี้ได้ไหม
ไหนวะ
พี่เหนือ
อย่ามาเล่าหรือขอร้องอ่ะ อย่า ขอร้องอ่ะอย่ามายุ่งกับโดมปกรณ์ลำเลย
พี่โดม
ถ้าเกิด พี่โดมพูดอย่างนี้อ่ะ แล้วเจนนี่จะทำไงอ่ะ
บอกไว้เลย ไม่ว่าจะเป็นโดมหรือเจนนี่อย่ามายุ่งกับเรากูนี่แหละลูกทักษิณ
เฮ้ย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 
ทักษิณชินบัญชร
เออ
คนละคนกัน
ไอ้นี่
ไม่ว่าโดมหรือเจนนี่ ก็อย่ามายุ่งกับเรา โตโน่
โอ้
ดังเมี่ยงเลยโตโน่
เป็นไร
นี่มึงเต็มใจหัวเราะไม่ได้บอก
มึงเป็นอะไร
มึงเมากาวเหรอ
ไม่ว่าใครก็ตาม เราไม่สนใจใครอยู่แล้ว เพราะเราคือกุ้งสุดที่ราช เตือนกันนะแม่ตาหวาน ไปลงเมืองฟ้า ลงเมืองฟ้าและเรือบ้าน
พอพอครับพอครับ
ทำไมไม่ร้องเลย
เอา
ไม่พอ
ประกาศดาวรุ่งได้ไง
เพราะอะไรแต่กูไม่อยากฟัง
เฮ้ย
เวลาร้องจริง
เป็นใครเนี่ย
ได้ไอ้เรื่องใครวะน่ะ
มันคือภูมิลูกผู้จัดการ
รู้จักกัน เฮ้ยมีใครอีกไหม
มึงอะมึงเป็นอะไร
ไม่รู้ใครจะเป็นอะไรก็ไม่รู้หนูก็ไม่ยุ่งกับใครเพราะหนูเป็น เจ้าเก้
พอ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  พอพอจะพัก
อะไรเนี่ย
พอแล้ว ป้า
ตัวเก้ตัวเก้
ป้านั่งเธอแก่แล้ว
เฮ้ย
ช่วยหน่อยนะ
กูจะเรื่องจริงมึงเป็นใครเนี่ย
เราเป็นคู่แข่งกับกุ้งสุทธิราช
มึงคือใคร
ปลาหมึกกล้วย
เกี่ยวกันเหรอ
มามึงช่วยเขาหน่อยดิวะ
ช่วยหน่อยสิ
ไอ้อันเชิญ ยังไงเล่า
เดี๋ยวดิวะ จะช่วยไหมจะช่วยไม่ช่วย
อย่ามาแล้วหรือ
ไม่ช่วยเหรอเออกูสู้เองก็ได้วะ
เฮ้ยไม่ช่วยเขาจริงอ่ะ ช่วยเขาหน่อย
ชมกวาง แสดงไปเรื่อยครับพี่น้อง
เฮ้ย
เฮ้ย เกี่ยวอะไรวะ
พวกอะไรไม่ชวน
ตัว
โอ้ยตอนนี้เลย มันก็จะควันใจหายเลยโบคอน ล่อแม่ง จะตายหายแล้ว
จับไปเลยนะที่ไหน
ไอ้โดนซะมั่งจะได้เขียน ลูกชิ้น ลงไปฟันเดี๋ยวพี่ช่วยแบบสอน ราม ลองไปฟังเดี๋ยวช่วยหน่อยสอนราม